ไปดูในพื้นที่หลายจังหวัดทางภาคเหนือตอนบนนะครับมีการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 เขาบอกว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของน้องๆครับ
ที่กองบิน 41 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่บรรยากาศการจัดงานวันเด็กแห่งชาติเป็นไปด้วยความคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้ามีผู้ปกครองพาบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยกองบิน 41 ได้จัดกิจกรรมบนเวทีแสดงความสามารถให้กับเด็กๆการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งปืนต่อต้านอากาศยานพร้อมเครื่องกระสุนในรูปแบบต่างๆให้เด็กๆได้เรียนรู้และสัมผัสกับของจริงการเปิดโลกให้เด็กได้ทดลองขึ้นเครื่องบินรบหลากหลายรุ่นพร้อมเก็บภาพความประทับใจและการแสดงโชว์บินเครื่องบินรบ F-16 ให้ได้ชม รวมถึงการออกบูธกิจกรรมและเกมแจกของรางวัลให้กับเด็กๆสร้างความประทับใจกับเด็กและผู้ปกครองที่มาร่วมกิจกรรม ทั้งนี้กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติจัดขึ้นทุกวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมเพื่อเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้แสดงความสามารถและได้ทดลองศึกษาสิ่งที่สนใจโดยหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศต่างร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อเด็กเป็นประจำทุกปี
พุทธศักราช 2567
ที่ลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองพะเยาริมกว้านพะเยา นายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเปิดงานฉลองเทศกาลวันเด็กแห่งชาติจังหวัดพะเยาประจำปี 2567 เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รู้ถึงความสำคัญของตนเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบระเบียบวินัยที่มีต่อตนเองและสังคม ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆอาทิการแสดงสุนัขสงครามจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 32 การบริการรถไฟฟ้าให้เด็กนั่งแอวรอบกว้านการออกบูธของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนการเล่นเกมตอบปัญหาการแสดงของเด็กและเยาวชนการจับสลากมอบของรางวัลอาหารและน้ำดื่มบริการฟรีแก่เด็กๆที่มาร่วมงานโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก ที่มิวเซียมลำปางอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนายชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักมีเด็กและเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าให้ในงานมีกิจกรรมมากมายอาทิการประกวดแฟชั่นคุณหนูการแสดงความสามารถของเด็กๆบนเวทีกิจกรรมมัจฉาพลาเพลินกิจกรรมจิตรกรน้อยตุ๊กตาปูนพลาสเตอร์กระเป๋าผ้าแคนวาสระบายสีกิจกรรมจิ๊กซอว์กิจกรรมส่งเสริมอาชีพพวงกุญแจลูกปัดห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับหนูๆเพื่อเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้แสดงออกถึงความสามารถอย่างสร้างสรรค์ ที่โรงเรียนน่านปัญญานุกูลอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนายกฤษเพชรเพชรบูรณินรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 เพื่อสร้างความสุขรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้เกิดขึ้นกับเด็กๆรวมไปถึงการทำให้เด็กๆได้รู้ถึงความสำคัญของตนเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบระเบียบวินัยที่มีต่อตนเองและสังคม ภายในงานมีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมมอบของขวัญให้กับเด็กนักเรียนกิจกรรมมอบเกียรติบัตรนักเรียนดีเด่นกิจกรรมการแสดงของนักเรียนกิจกรรมแสดงดนตรีและอีกหลากหลายกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงเย็น ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 37 และชุดเสนารักษ์เดินเท้าจากโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราช พร้อมด้วยกำลังพลจากกองร้อยมณฑลทหารบกที่ 37 ร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ที่โรงเรียนเชียงรายปัญญานุกูล อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการที่จัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา บุคคลออทิสติก และพิการซ้อน จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แบบประจำและไปกลับ โดยได้จัดวงดนตรีจากหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 37 เพื่อมอบความสนุกสนานให้กับน้องๆนักเรียน เปิดโอกาสให้เด็กกล้าแสดงออกและร่วมเล่นเกมชิงของรางวัล พร้อมทั้งสอดแทรกการเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักความสามัคคีของคนในชาติอีกด้วย ที่หอผู้ป่วยกุมารเวชกรรมชั้น 4 ตึกสูตินารีเวชโรงพยาบาลแพร่ นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นางณัชชามีจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยคณะเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแพร่ และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแพร่ ร่วมกันส่งมอบความสุข ให้ของขวัญกับเด็กป่วยที่ต้องมานอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลแพร่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติปี 2567 ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เปิดเผยว่าหลายครอบครัวพาบุตรหลานไปร่วมงาน แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ยังมีเด็กๆอีกหลายคน ไม่สามารถร่วมสนุกวันเด็กในปีนี้ได้เหมือนเพื่อนๆคนอื่น เพราะต้องพักรักษาตัวภายในโรงพยาบาลจากอาการเจ็บป่วยและปัญหาสุขภาพ ดังนั้นทางจังหวัดจึงได้ร่วมกันกับทางโรงพยาบาลนำของขวัญมามอบให้กับเด็กๆที่ป่วยถึงเตียงคนไข้ เพื่อเป็นกำลังใจเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 สร้างความดีใจให้กับเด็กเป็นอย่างมาก ที่ลานกิจกรรมข้างลำน้ำแม่ฮ่องสอนหัวเผือก นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 พร้อมด้วยนางจิราพรโมสิกรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน หัวหน้าศูนย์ราชการพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กและเยาวชนร่วมกิจกรรม ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆมากมาย อาทิการจัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้ การแสดงของเยาวชน การแข่งขันตอบปัญหาชิงรางวัล กิจกรรมการกู้ภัย การประกวดเรียงความ กิจกรรมของเล่นมหาสนุก การจับฉลากของขวัญ การจัดแสดงบูธวิชาการ และเวทีเสวนาเกี่ยวกับหน้าที่สิทธิต่างๆ ให้กับเด็กและเยาวชน และผู้ปกครองที่มาร่วมกิจกรรม ที่บริเวณภายในศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำพูน นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2567 เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมเสริมประสบการณ์ครบทุกกิจกรรม โดยกระบวนการการพัฒนาแบบองค์รวมทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม จิตใจ สติปัญญา และจิตวิญญาณ เพื่อให้ผู้เรียนมีความสุข สนุกสนานกับการเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ อีกทั้งเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้เกิดความร่วมมือระหว่างศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำพูนกับผู้ปกครองชุมชน รวมทั้งหน่วยงานอื่นๆ ภายในงานมีการมอบของขวัญของรางวัล กิจกรรมมัจฉาพาโชค พร้อมทั้งการจัดบริการซุ้มอาหารแจกฟรีสำหรับผู้เข้าร่วมงาน และการจัดการละเล่นอื่นบนเวทีอีกมากมาย ซึ่งจะสร้างเสียงหัวเราะความสนุกสนาน และความบันเทิงใจกับเด็กๆนักเรียนที่มาร่วมงานในครั้งนี้
ศรีวิมาและ